สวัสดีนุกเกอร์
สวัสดีครับผมนี่เจอกับนุ๊กเกอร์ Channel ครับผม
มื้อนี้อ้ายใหม่สนับสนุนนุกเกอร์โดยการใช้กล้องของอ้ายใหม่
ทุกอย่างของอ้ายใหม่ครับ
ทุกอย่างของผมครับ มื้อนี้สนับสนุนให้นุกเกอร์ทำคลิปคลิปนี้นะฮะ
บอยที่จริงผมจะเอาโทรศัพท์ผมก็ได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนแบตก็เลยเอาของอ้ายใหม่ดีกว่า
อ่า ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
นายอันทัวสิมาตำตำซั่วหรือตำยังไง
ตามตัว
อืม
แซ่บบ่ <laughs> แซ่บอยู่เดี๋ยวไปเอาอันนี่มาให้เพิ่นก่อน มาครับตัว เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเฮ็ดไก่อบอบฟาง
ไก่อบฟาง
แต่ว่าต้องเผาสีออกก่อน
แมนครับ
เพราะว่า <laughs> เอาไว้ตำอีกก็ได้
โอ้พอเทิร์นว่ะ
เพราะกระเทือน บักฮุ้งไอ้สิเป็นออกขมๆแหน่หน่อย
แสบเรา
ต้นนี้
มันอยู่น้ำผู้ต่ำ
นี่อยู่น้ำผู้ต่ำ
ใส่บางเหงียลงไป
บักกอก
เออเอาบางเหงียลไปว่า
<laughs> มีการเล่นมุก
อ่ะให้นายอ่อนทวนเลย
เอา เอานี่
โอ้ยนุกเกอร์ เขาก็เน็บใส่โป๊กเสือมึงไปเน็บมึงคือบ่เน็บใส่หมวกแล้วน่ะ
อะไร <laughs> กับปกเสียเด้นี่
เออเออ
บ่ปกเสียมึงได้ป่ะ
คอเสื้อ
เน็บใส่นี่ล่ะเสียงดีอยู่เก่า
ครับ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 
อันนี้ อันนี้ก็สิเห็นประจำในช่องนายอันทัวครับตำบักหุ่ง ตำอันนี้
อยู่แล้ว
อันนี้ปลาแดกย้ายสายอยู่บ่นี่ แม่นเนาะในปุกก็แม่น
แม่นเบิดแหละ
อันนี้บักนาวไปลากมาครับ
ดักมาแต่
เฮียนได้ไหม
บ้านผมบ่
แม่นลากมาแต่เฮียนได้ไหมครับผมโอ้โห
ก่อนเงาหอมทอดพี่คุณ โอ้หอมไปแดกเลยพี่น้องเอ้ย
ตกลงสิใส่ตอนน้ำบ่
แมน
อันนี้ขวด อืมกินไหมล่ะหอม
หอมมาแล้วหอมมาแล้ว
เมาเหรอครับทางนี้
อืมเคี้ยวครับ ดมไปผุนเนาะมึงยาหั่น โอ้ตอนบะแดกไหมเป็นตะตำอย่างดี
ตอน โอ้
อันไหนครับ
ขั้นดัง
น้ำ
เอาใส่กับคุณพร้อมป่ะนึกว่าใส่ที่หลัง
ไม่กินกับเอ้ากินกับก็ได้
แน่
บอสที่เต็ม
<laughs> จังจังอย่างใดของนายอันทัวว่าสิตำซั่วหรือสิตำบักหุ่งนะ อืม
อืม
สีสัน
โอ้เดี๋ยวกัน
จะลืมใส่ผงชูรส
เหรอ
บ่ลืมแล้วครับนี่
เรา ขาดไปได้
<laughs> แนวนี้คือขาดบ่ได้
โอ้เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อืม หอมปะ
ความน้ำลายแตกล่ะ เดี๋ยวชิมน้ำกันนะ
อืม อืมพ่อ
ฉันสิว่า
ต้องการเนี่ย
ไม่ได้ใส่อีก
อืมได้แล้วนะ
โอเค
ยังสิหยิบใส่อีกอยู่เจ้าก็ได้ มาครับบาทนี่
มาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีเป็นทางการครับ
อืม
เบียดกันกินแน่หน่อย
อ่ะมันจังแซ่บ
อบอุ่น
อืมจานใหญ่ๆกับบ่ใส่ด้วยนี่
ยามหนาว
อ่ะเดี๋ยวมันกันนะ แซ่บดีอยู่บ่
อืม
อืม
โอ้
อืม
คือไม่กินจะแซ่บเนาะ
อืม
น่าสะดวกกู
ห่วย บ่ธรรมดาเนี่ย
อืม
อืม คืออยากหลายมื้อเนาะ
เดี๋ยวไอ้ไมมี่ให้เขาเฮ็ดคลิปกันครับเดี๋ยวไอ้ไมมี่คลิปไทยรับรองให้ห้าปฏิฮะ อืม
เป็นไงสุดยอดดีว่ะตำบักหุ่ง
อืม
โอ้เผ็ดเลยไอ้
โอเค
พักกับ
อืมจะมาแซ่บเลย
พักนี่กัน ออกมาแต่เนื้อย่างแล้วบางอย่าง
อืม อืมเอาอย่าง
ได้ยัง
อืม
หาน้ำบ่
น้องเผ็ดเผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ด
แล้วแบบ
เอาไป ไก่ชิมปะ
แต่ว่าก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ บ่
โอ้
บ่เผ็ดปานใดครับ ไม่
บ่เผ็ดปานใดรู้มันมันเผ็ดมากเลย
แต่ไม่เผ็ดครับ
โอ้ยไปสองรอบ
คือเอา
ว่ากับซื้อน้ำแข็งมา
ลืมบ่
อืม
อืม
ฝากช่องง่ายๆครับผม เพิ่นสิเฮ็ดไก่อบฟางมื้อนี้รอชมเลย
เราส้มครับ
ลงคลิปไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ ได้การเนี่ยครับผมพุ่น
เผ็ดเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม
เผ็ดก็ฮู้จักกินคำน้อยๆนะ
เอาเนี่ย
ยังสะใจสำหรับผมก็ไม่น่าจะกินได้สบาย อืม ไผสู้บ่ได้ก็ออกไปครับผมอ่อนแอก็แพ้ไปครับ
โอ้
หนู
เดี๋ยวแต่หัว คือหอดกุ้งเต้นในนายเด้ แต่เก่า เพิ่นสิขาดกุ้งเต้นบ่ค่อยได้คลิปเรา
ไอ้ดองกันไว้กระปูไว้เต็มโล
กูน่าบ่
ปูนะ
อืมไปอ่านได้แล้ว
ระวัง กินข้าวกับปูเด้อ อืม
มีแต่คนย่างไปหาน้ำครับ อืม
ไม่ต้องกินนะเธอนะ
เกลือเกลือ แต่บ่มีทิพ
บ่เผ็ดคักได้ไกลบ่แม่ ปิ้งหนูก็เป็นตาแซ่บอยู่ ว่าเดี๋ยวจะหัว มันจะให้คลิปบ่
เอ็นไก่เนี่ย
ถึงไก่ทอดคือสิแซ่บได้ไหม
เอา
เกลือบ่
อืม เขาเล่น
ไม่ได้อยู่บ่เกลือ
ไว้ได้แล้ว
อืม นั่งลงก็ดีนะ
เอ๊ะ
แซ่บอยู่ผู้เดียวนี่แหละ นี่แหละจังว่าผมบ่ค่อยอยากถ่าย
ไม่น่ะ
จังว่าผมบ่ค่อยอยากถ่ายคลิปครับผม
ไม่ ได้ยินเราสุดเด้อ
กินบ่เก่ง
บ่
แต่ว่าก็สิ ไปเรื่อยๆครับ อืม แก้เผ็ด
กูแต่หาเจ็ดจะบอกไหม เจ็ดตัวเอง
อุ้ยหอมแต่บักกุ้งแม่
มาสู่ต่อครับนุกเกอร์ช้าแล้วไปไหน
เออเป็นไงเมียไปคุยเบา
อย่ามาไงเด้อ
คือมาไงเด้อเด้อ
คุยบางนะหน้าตา อยู่ไม่สิเบื่อ
น้องวิลล่าไปใช่น้องวิลล่า เดี๋ยวจะ เพิ่งมีหลานผู้หญิงผู้แรกก็สิแบบ หวงแล้ว
บัวบัวสู่ร้านใต้เลย
แต่เบิ่ง ใหญ่มา
ไปแดกไหม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บไปมา พอดีเลย
แม่นเอาไปตำแจ่วบองด้วยกันนี่ไอ้ไหน ฟักแหลกๆ สู่ได้ทำสู่ครับผม
กินหนูนะ
กินอยู่แล้วหนู
อืม
อืม อยากเผ็ดได้
ก็ได้เลยตัวนี้ไข่แน่ละเศร้าเหรอ
ได้หน่อยหนึง
ตอนนั้นพร้อมคือใหม่ปะ
พอยัง
เนาะตอนนั้นมาเดี๋ยว
อันอันนั้น
ว่ามันเป็น น้ำมันอันเนาะ
น้ำมัน
บึบบึบบึบ
นี่เป็นสีของแท้
ปีกว่าแดกครับผม เกลือช่องนุกเกลือ Channel ฮะ
อืม
สนับสนุนกันไปครับผม
ผมสนับสนุนนุกเกลือทุกอย่างครับ
อืม
เรื่องนี้ครับ
นุกเกลือสนับสนุนผมอยู่ครับ
ถือกล้องให้ทุกคลิปด้วยล่ะยามมายามใด สนับสนุนบ่ซะ
เหลือแต่อารมณ์ครับ
เดี๋ยวผมก็จับให้กล้องให้ตลอดแล้วครับผม เพราะว่าเขาบ่มีตากล้องอาชีพ เขาก็ต้องแบบ ช่วยเปลี่ยนกันจับ มาครับมาคำสุดท้ายบัดที่นี่ จัดให้ก๋วยเอ่อข้าวปุ้นคำโตโตรส หวาน
มัน
เผ็ด
ละลายไปเลยวะ
ละลายบ่
อืมว่าใหม่ละลายไปเลย เงียบป่ะ
จักแล้ว
อืม
รอติดตามในคลิปผมนะครับ ไก่โอฟาง
แย่งหัวกันได้ยังบัดนี้
อ่ะ
นี่
ยัง อยากหัวปะ
บอก
เอา
เนี่ยตัวเสื้อแล้วเนี่ย
อยากหัว
ยัง
เสื้อน้ำแข็งนะ ผมมีน้ำเย็นกินบ่แซ่บเลย
เออเออ เอาโทรศัพท์ไปนำบ่ล่ะ
อืม ก็จะไปไม่ประโยชน์บ่มีเน็ต อืม
ฝากฝากคลิปไปด้วยครับกดไลค์นะ กดแชร์ให้ดีแล้วก็คนเข้ามาเบิ่งใหม่กับกดติดตามครับผม
บ่รู้จักเบอร์เขา บ่ได้เมมไปพร้อม
ทำงานทางบ่ายมือจากเมีย
ครับผม คลิปนี้ก็ครับปิดไว้ส่ำนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เข้าใจแล้วบ่น้องเกด
ครับ